สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นยังไงคะเจ้าตัวนี้น่ารักไหมแอดมินเนี่ยไปเจอมาค่ะน้องเนี่ยเป็นสติกเกอร์อยู่ในแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะคะแอดมินชอบมากๆเลยเพราะว่ามันเนี่ยมีทั้งฟิลเตอร์แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆน่ารักมากๆสามารถใช้ทั้งสติกเกอร์และฟิลเตอร์ต่างๆเพื่อถ่ายได้ทั้งรูปภาพวิดีโอแล้วก็รูป GIF ค่ะอันนี้ลองถ่ายรูปกันดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เลือกสติกเกอร์ มีสติกเกอร์มากมายหลายแบบมากๆเลย อย่างเช่นน้องคนนี้น่ารักมาก ชอบมากๆเลย แล้วอันนี้นะคะก็จะลองถ่ายวิดีโอกันดูค่ะ แบบที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะคะ เป็นการถ่ายวิดีโอกับสติกเกอร์ของแอดมินค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมาลองถ่าย GIF กันดูค่ะ ซึ่ง GIF เนี่ยมันจะมีระยะเวลาจำกัดนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถทำตัวดุกดิกดุกดิกขณะที่ถ่าย GIF ได้ค่ะ เพื่อให้รูปภาพมันออกมาน่ารักนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยแอดมินชอบที่สุดเลย มันมีความคล้ายๆกับหมวกของโลโก้ช่องเลยนะคะ แอดมินเลยทำ GIF อันนี้ไว้หลายอันเลยค่ะ เอาไว้ส่งให้เพื่อนๆนะคะ เวลาที่คุยกันทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นั่นเอง ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ Google Play แล้วก็พิมพ์คำว่า BloomCamera App นะคะ เสิร์ชขึ้นมาก็จะเจอแบบที่แอดมินเจอเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าจะง่ายกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือดาวน์โหลดจากใต้ลิงก์ที่แอดมินเนี่ยทิ้งไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ เพราะว่าเป็นแอปฟรีที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็ไม่มีโฆษณามาคั่นให้กวนใจอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก็ได้เวลากันสักทีนะคะ แอดมินเนี่ยวันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันของพี่น้องตระกูลคามาโดะค่ะ อย่างทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะ ว่าครั้งหนึ่งนะคะ ตัวของทันจิโร่เนี่ยรู้สึกเป็นห่วงเนซึโกะมากๆเลย กลัวว่าน้องสาวที่ตอนนี้เนี่ยเป็นอสูรอยู่ เขาจะไม่ได้แต่งงานและไม่ได้ออกเรือนเหมือนกับสาวๆคนอื่นค่ะ ทันจิโร่นะคะเลยมีความคิดบางอย่างค่ะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เนื้อเรื่องในตอนนี้นะคะจะเริ่มต้นมาในช่วงที่ทันจิโร่ อิโนสุเกะ เซนิสึ แล้วก็เนซึโกะค่ะ กลับจากปฏิบัติภารกิจค่ะ แต่เขาเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงคฤหาสน์ผีเสื้อนะคะ เขามาแวะพักรักษาตัวอยู่กับบ้านตระกูลของคุณยายฮิสะก่อนค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยสมาคมหน่วยพิฆาตอสูรนะเคยช่วยชีวิตบ้านแล้วก็ครอบครัวของคุณยายฮิสะไว้ค่ะ คุณยายฮิสะเนี่ยจึงเป็นหนึ่งใน ครอบครัวนะที่ติดป้ายบ้านตระกูลเป็นรูปดอกวิสทีเรียหรือดอกฟูจินั่นเองค่ะทำให้พวกนักล่าอสูรค่ะรู้ว่าบ้านของคุณยายฮิสะเนี่ยพร้อมแล้วก็ยินดีต้อนรับนักล่าอสูรทุกๆท่านค่ะ เป็นการตอบแทนที่ช่วยเหลือเขาไว้ในครั้งอดีตนั่นเองถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เคยดูแอนิเมชันจบไปแล้วในซีซั่นที่1นะคะก็จะเคยเห็นคุณยายฮิสะที่ดูแลพวกทันจิโร่ไปแล้วรอบหนึ่งค่ะแต่อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะที่ทันจิโร่มาพักที่บ้านของคุณยายแล้วขณะที่ทันจิโร่เนี่ยเข้ามารักษาตัวที่บ้านของคุณยายในครั้งนี้เนี่ยหลานสาวของคุณยายฮิสะเนี่ยก็กำลังจะออกเรือนค่ะกำลังจะแต่งงานกับผู้ลากมากดีคนหนึ่งค่ะในเมืองเพราะว่าคุณยายเนี่ยมีหลานสาวที่หน้าตาสะสวยมากๆเลยทางด้านตัวของคุณยายนะคะเมื่อเห็นว่าพวกทันจิโร่เนี่ยเริ่มที่จะอาการดีขึ้นแล้วค่ะ แกก็เลยเอ่ยปากนะคะขอพวกทันจิโร่อิโนสุเกะแล้วก็เซนิสึเนี่ยเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในฝั่งเจ้าสาวด้วยค่ะเหมือนกับให้ไปร่วมอวยพรใดๆด้วยนะคะพวกทันจิโร่เองเนี่ยก็เลยรีบปฏิเสธกันพลวันเลยค่ะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยรู้ตัวว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นนักล่าอสูรที่ยศต่ำมากๆและดูไม่ค่อยมีเกียรติเลยนะคะจึงทำให้พวกทันจิโร่ที่ยังเด็กอยู่เนี่ยปฏิเสธคุณยายไปค่ะแต่ตัวคุณยายเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะคุณยายเนี่ยกลับรู้สึกชื่นชมมากกว่าที่เด็กอายุแค่นี้ อุทิศตนเพื่อจะปกป้องมนุษย์แล้วก็สังหารอสูรค่ะจึงทำให้ตัวคุณยายนะคะภาคภูมิใจอย่างมากถ้าพวกทันจิโร่เนี่ยจะไปเป็นสักขีพยานให้กับหลานสาวของแกค่ะเมื่อได้ยินดังนั้นนะคะจึงทำให้พวกทันจิโร่ตัดสินใจที่จะไปเป็นสักขีพยานให้กับงานแต่งงานครั้งนี้ด้วยค่ะโดยที่ทันจิโร่นะคะก็เปรยๆกับอิโนสุเกะไว้ว่างานนี้เนี่ยมีขนมมันจูเยอะไปหมดเลยค่ะทำให้คนเห็นแกกินอย่างอิโนสุเกะนะคะไปงานแต่งงานครั้งนี้เพราะอยากกินขนมมันจูค่ะและในคืนนั้นเนี่ยตัวของอิโนสุเกะเองนะคะก็ขอให้คุณยาฮิสะเนี่ยทอดเทมปุระให้ค่ะโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะว่ามันชื่อเทมปุระแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรทอดๆสักอย่างค่ะ คุณยายฮิสะเนี่ยด้วยความที่รู้ใจอิโนสุเกะนะคะก็รีบไปทอดเทมปุระมาให้ทันทีค่ะเรียกได้ว่าส่วนของทั้ง3คนเนี่ยก็แทบจะลงไปอยู่ในกระเพาะของอิโนสุเกะคนเดียวค่ะแย่งเพื่อนกินสุดชีวิตจริงๆแล้วในบรรดาผู้สูงอายุที่อิโนสุเกะเคยเจอมานะคะเขาเนี่ยรู้สึกพิเศษกับคุณยายฮิสะมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าคุณยายฮิสะเนี่ยเป็นคนที่ต้อนรับขับสู้ดีมากๆแล้วดูแลพวกเขาประหนึ่งเป็นหลานแท้ๆเลยค่ะเรียกว่าใส่ใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟอาหารการดูแลรักษาหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนฟูกหรือผ้าปูที่นอนให้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสายเลือดกันโดยตรงและทำเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีบุญคุณติดค้างอยู่กับหน่วยพิฆาตอสูรนะคะแต่ว่าการดูแลของคุณยายเนี่ยดูลึกซึ้งกว่านั้นมากจึงทำให้อิโนสุเกะสัมผัสได้ถึงรังสีบางอย่างค่ะที่ทำให้เขารู้สึกนุ่มฟูมากๆเลยทุกครั้งที่มา แล้วคุณยายฮิสะก็เป็นคนแก่ชราเพียงไม่กี่คนนะที่ไม่มีรังสีของความหวาดกลัวแผ่ออกมาจากตัวเวลาที่อยู่ต่อหน้าอิโนสุเกะเลยค่ะ เรียกว่าถึงแม้อิโนสุเกะจะเป็นคนประหลาดที่สวมหัวหมูป่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่คุณยายฮิสะก็ไม่เคยนึกรังเกียจอิโนสุเกะเลย จึงทำให้อิโนสุเกะนะคะรู้สึกนุ่มฟูทุกครั้งที่ได้อยู่ต่อหน้าคุณยายฮิสะค่ะ เรียกว่าอิโนสุเกะเนี่ยอาจจะตกหลุมรักคุณยายฮิสะแบบ เป็นคุณยายของเขาอะไรแบบนี้นะคะ นับถือเป็นผู้อาวุโสมากๆของอิโนสุเกะค่ะ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะแสดงความนับถือในแบบคนปกติไม่เป็นก็ตาม แต่ว่าปฏิกิริยาที่เขาแสดงต่อคุณยายฮิสะมันน่ารักมากๆเลย เรียกว่าถ้าทำเป็นตอนพิเศษนะคะของตอนนี้เนี่ย เราคงได้เห็น reaction หลายๆอย่างของอิโนสุเกะที่ผิดไปจากอิโนสุเกะปกติค่ะ ในวันงานแต่งงานนะคะ ตัวเจ้าสาวเนี่ยช่างสวยสดงดงามจริงๆค่ะ ใบหน้าที่อ่อนเยาว์นะคะ เข้ากับบ้านผู้ใหญ่ของสองผู้ชายที่ดีเหลือเกินค่ะ ตัวของเธอเนี่ยสวมเสื้อกิโมโนแขนยาวสีดำลายดอกไม้ใหญ่ค่ะ ซึ่งมีนกกระเรียนโบยบินอยู่ในลายนั้นด้วยนะคะ มีโอบิที่ทำจากคิรันค่ะ เลอค่ามากๆ แต่ก็ไม่อาจเทียบกับใบหน้าที่สวยสดของเจ้าสาวได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักนะคะ คิรันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับดิ้นทองนะคะ สำหรับคนญี่ปุ่น ถือว่าเป็นโอบิที่ล้ำค่ามากๆ แล้วก็มีมูลค่าสูงมากๆเลยค่ะในครั้งอดีต ทั้งทันจิโร่แล้วก็เซนิสึเนี่ยต่างตกตะลึงในความงดงามของเจ้าสาวนะคะ มีเพียงอิโนสุเกะเท่านั้นที่ยังคิดแต่จะกินขนมในงานแต่งงานค่ะ เขาเนี่ยก็คว้าขนมเข้าปากแบบ non stop เลยนะคะ เรียกว่าแบบ unlimit กันเลยค่ะสำหรับอิโนสุเกะกินอย่างเดียวมาไม่ได้คิดจะอวยพรใครทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนทันจิโร่เนี่ยความคิดของเขาก็เตลิดไปไกลนะคะ เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยน่าจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเนซึโกะจัง น้องสาวสุดที่รักของเขาค่ะ ทำให้เขานะคะอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเนซึโกะยังเป็นมนุษย์อยู่ เนซึโกะอาจจะได้แต่งงานกับใครสักคน เป็นชายหนุ่มที่เพียบพร้อมให้ไปใช้ชีวิตคู่อยู่อย่างมีความสุขได้ค่ะ ทันจิโร่ก็ยังคงฝันไกลค่ะ ประจวบเหมาะกับที่เซนิสึก็ฝันไกลเช่นเดียวกันว่าถ้าตัวของเนซึโกะจังใส่ชุดเจ้าสาวเนี้ยจะสวยแค่ไหนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ตัวของอิโนสุเกะเนี่ยก็พูดออกมาลอยๆค่ะว่ากิโมโนชายเสื้อแขนยาวแบบนั้นน่ะมันจะปีนต้นไม้ได้ยังไง จับนกก็ทำไม่ได้ ตะครุบกระต่ายก็ทำไม่ได้ แลดูไร้ประโยชน์สิ้นดี ความคิดส่วนตัวของอิโนสุเกะนะคะ เป็นเพียงแค่ลมปากลอยไปลอยมาค่ะ แต่ว่าตัวของเซนิสึก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยรู้สึกว่าอิโนสุเกะเนี่ยไม่น่ามางานแต่งนี้เลยนะคะ ทำให้เสียบรรยากาศสุดๆ และนอกจากนั้นนะคะ ตัวของอิโนสุเกะเนี่ยก็ยังค่อนแคะเซนิสึอีกหลายอย่างค่ะ จนทำให้เซนิสึเนี่ยพึมพำอยู่กับตัวเองนะคะ จนมีเสียงพึมพำเนี่ยหลุดไปเข้าหูของอิโนสุเกะ อิโนสุเกะจึงประชดออกมาค่ะว่าพึมพำอะไรของมันวะหมอนี่ พร้อมทั้งที่อิโนสุเกะเนี่ยก็ยังบอกกับเซนิสึอีกด้วยนะคะว่า นายนี่เป็นคนที่น่าขยะแขยงจริงๆ จึงทำให้เซนิสึนะคะถึงกับน็อตหลุดเลยค่ะ แล้วก็หันออกไปต่อว่าอิโนสุเกะนะคะว่าฉันไม่อยากถูกคนอย่างนายมาว่าว่าเป็นคนที่น่าขยะแขยงหรอกนะ เรียกได้ว่าสามเกลอเนี่ยตอนนี้ก็คงสนิทกันเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะแหย่กันไปแหย่กันมาดูเหมือนโกรธกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาสนิทกันมากๆเลยล่ะค่ะ จิตใจของทันจิโร่นะคะล่องลอยไปแสนไกลพร้อมกับนึกภาพน้องสาวของตนเองใส่กิโมโนที่แสนสวยราวกับเจ้าหญิงแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกยินดีมากๆท่านวันหนึ่งน้องสาวของเขาจะออกเรือนและกลายเป็นเจ้าสาวที่สวยขนาดนี้ แต่เขากลับรู้สึกเจ็บจี๊ดในอกแบบบอกไม่ถูกค่ะ สมแล้วที่ห่วงน้องสาวมากๆนะคะอย่างกับไข่ในหิน ส่วนตัวของอิโนสุเกะก็ยังสวาปามโมจิต่อไปค่ะ โมจิที่เจ้าภาพเอามาเติมเท่าไหร่นะคะก็หมดเพราะอิโนสุเกะกินแบบไม่บรรยะบรรยังค่ะ พร้อมทั้งอิโนสุเกะนะคะยังจะเดินไปขอโมจิจากเจ้าภาพอีกค่ะ เพื่อจะนำกลับไปกินที่บ้านนะคะทำให้เป็นเวรเป็นกรรมให้ทันจิโร่เนี่ยต้องรีบไปห้ามปรามอิโนสุเกะเอาไว้ค่ะ เพราะมันเสียมารยาทมากเกินไป ในขณะเดียวกันนะคะทันจิโร่เนี่ยระหว่างทางที่กลับบ้านเขาก็ได้ยินเสียงสาวๆสองคนคุยกันอยู่ค่ะ โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยดูท่าทางจะเป็นพี่น้องกันนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยชื่อว่าน้องอาคาริค่ะ อาคาริเนี่ยเขาอยากที่จะเป็นเจ้าสาวที่สวยงามเหมือนกับโทโยจัง ซึ่งเป็นหลานสาวของคุณฮิสะที่เพิ่งแต่งงานไปในวันนี้ค่ะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะแต่งงานเข้าบ้านคนใหญ่คนโต แล้วก็ไม่อยากจะทำงานทำการค่ะ จึงทำให้พี่สาวของเธอเนี่ยเข้ามาห้ามนะคะบอกว่าไม่ได้แบบนั้นทำไม่ได้นะ จึงทำให้ตัวของอาคาริจังเนี่ยได้แต่บ่นว่าขี้เหนียวจริงๆพี่ขี้เหนียวมากๆเลย ทันจิโร่นะคะเห็นว่าเหมือนหญิงสาวทั้งสองกำลังจะทะเลาะกันค่ะ จึงเข้าไปห้ามนะคะ แล้วทำให้หญิงสาวทั้งสองเนี่ยทักมาว่าคุณคือนักล่าอสูรเหรอ ทันจิโร่เนี่ยจึงตอบไปว่าข้าชื่อทันจิโร่เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณยายฮิสะทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ อากาเนะจึงตอบทันทีค่ะว่าฉันน่ะมีพี่ชื่ออาคาเนะส่วนน้องสาวชื่ออาคาริ ส่วนน้องสาวนะคะก็ทำท่าทางเขินอายหลบอยู่หลังพี่สาวค่ะ ตัวของทันจิโร่เนี่ย จึงถามว่าคุยเรื่องอะไรกันค่ะ แล้วก็สรุปออกมาเป็นใจความได้ว่านะคะตัวของน้องสาวเนี่ยเธอบอกไว้ว่ามันมีตำนานอยู่ของแถบนี้ค่ะว่าตัวของโทโยจังเนี่ยที่เขาได้แต่งงานมีชีวิตที่สุขสบายแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาไปเจอดอกโฮซึกิคาซึระค่ะซึ่งมันเป็นดอกไม้มายาในตำนานของประเทศญี่ปุ่นค่ะมันเป็นดอกไม้ที่ว่ากันว่าถ้าใครไปเจอนะคะจะได้รับความรักและได้แต่งงานกับคนที่จะรักและดูแลเราไปตลอดชีวิตค่ะจึงเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่สาวๆในอดีตกาลนะคะเขาอยากได้ดอกไม้ดอกนี้มาไว้ในครอบครองกันทั้งนั้นค่ะ ตำนานที่บอกว่าดอกโฮสกิคาซึระนะคะจะบานเฉพาะในคืนจันทร์เสี้ยวเท่านั้นในแถบหมู่บ้านนี้ค่ะแล้วถ้าใครนะที่ไปเก็บดอกโฮสกิคาซึระในคืนจันทร์เสี้ยวได้เนี่ยก็จะทำให้ได้รับความรักและได้แต่งงานแบบมีความสุขมากกว่าหญิงใดค่ะในขณะที่ทั้ง3คนนะคะกำลังเดินกลับไปที่บ้านพักของคุณยายฮิสะค่ะตัวทันจิโร่เนี่ยก็เกิดนึกคิดตกผลึกเสียไม่ได้นะคะจึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยบอกกับทั้งสองคนว่ากลับไปก่อนเถอะทันจิโร่จึงวิ่งกลับไปนะคะโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงตะโกนเรียกของเซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะเลยค่ะทั้งสองคนจึงเดินกลับไปที่พักตามลำพังนะคะโดยมีทันจิโร่ที่วิ่งสวนไปอีกทางค่ะทันจิโร่เนี่ยวิ่งไปถามสองพี่น้องเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วขอให้ทั้งสองคนเล่าเกี่ยวกับตำนานของดอกโฮสกิคาซึระในหมู่บ้านนี้โดยละเอียดค่ะเมื่อเขารู้และจับใจความได้นะคะตกเย็นวันนั้นเนี่ยเขาก็ขึ้นเขาไปค่ะแล้วก็ออกไปตามหาดอกโฮสกิคาซึระค่ะแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนตัวของเขาก็ดูเหมือนจะหาดอกไม้ชนิดนี้ไม่เจอเลยค่ะราตรีนี้นะคะเริ่มมาเยือนค่ะพร้อมกับดวงจันทร์เสี้ยวที่ส่องประกายสดใสอยู่บนฟากฟ้าเนซึโกะจังนะคะที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นว่าเซนิสึและอิโนสุเกะนั้นหลับอยู่นะคะแต่บนที่นอนของพี่ชายของเธอกลับว่างเปล่าค่ะเนซึโกะนะคะปลุกเซนิสึด้วยการตีที่หน้าผากค่ะดังเพี้ยเซนิสึนะคะก็พูดงึมงำงึมงำโดยที่ยังไม่ลืมตามองดูค่ะบอกว่าทันจิโร่อย่าปลุกได้ไหมข้ากำลังฝันถึงความรักสีชมพูของข้ากับเนซึโกะจังอยู่เมื่อเนซึโกะได้ยินดังนั้นนะคะเธอจึงตบเข้าที่หน้าผากของเซนิสึอีกค่ะเพี้ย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 ตัวของเซนิสึจึงลืมตาตื่นขึ้นมานะคะเราก็มองดูรอบๆค่ะกลายเป็นว่าคนที่ตีหน้าผากของเขาเนี่ยเป็นเนซึโกะจังนะคะเขาจึงคลายปมของคิ้วที่ขมวดกันอยู่ราวกับโบที่ผูกไว้ค่ะแล้วก็กลายเป็นสีหน้ายิ้มแย้มสดใสให้กับเนซึโกะทันทีนะคะเรียกว่าความขี้หลีของเซนิสึเนี่ยสูงส่งมากจริงๆค่ะถ้าเป็นเรื่องใดของเนซึโกะจังก็พร้อมที่จะยกโทษใส่พานลอยน้ำให้สุดฤทธิ์นะคะคำอธิบายที่สองสาวพี่น้องนะคะอธิบายถึงดอกโฮสกิคาซึระเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าใบเนี่ยมันจะมีสีเขียวสดค่ะคล้ายกับใบเลื่อยนะคะและนอกจากนั้นยังมีกลีบ5กลีบค่ะที่ให้ความรู้สึกนุ่มนิ่มและสีของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงสดนะคะเขาบอกว่านานๆจะเจอเข้ากับสีแดงพร้อมกับสีขาวแซมด้วยค่ะส่วนลักษณะอื่นๆเนี่ยได้ยินว่ากลีบดอกแต่ละดอกนะคะจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับตาของหมูป่าค่ะฟังดูแล้วน่ารักแล้วก็สวยงามดีแต่ไม่รู้ถึงกลิ่นของมันค่ะว่ากลิ่นของมันเป็นอย่างไร จึงสร้างความผิดหวังให้กับทันจิโร่ซึ่งคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะใช้จมูกที่แสนดีของเขาเนี่ยตามหากลิ่นนะคะ เขาจึงทำได้เพียงแค่มองหาเท่านั้นค่ะในตอนนี้ ตกดึกในคืนนี้ยิ่งมองเห็นลำบากมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าพระจันทร์เป็นจันทร์เสี้ยว แสงจึงไม่ได้สาดส่องเข้ามาทั่วทุกทิศทางในภูเขาแห่งนี้นะคะ และถึงแม้ว่าทันจิโร่จะเติบโตมาบนภูเขา แต่ภูเขาลูกนี้ไม่ใช่ภูเขาที่เขาเนี่ยกำเนิดเติบโตขึ้นมาเราคุ้นชินค่ะ จึงทำให้การเดินทางเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ แต่ทันจิโร่เนี่ยก็ตั้งใจเต็มที่แล้วว่าอยากจะหาดอกไม้ชนิดนี้ไปให้กับน้องสาวของเขาให้ได้ค่ะ เขาจึงพยายามสุดความสามารถค่ะ จนเขาเนี่ยมาถึงหน้าผาหน้าผาหนึ่งค่ะ เขาได้พบเจอกับหมูป่าตัวหนึ่งค่ะในพุ่มไม้แถวนั้นค่ะ ซึ่งหมูป่าตัวนี้นะคะมีแผลที่สดใหม่มากๆเลยอยู่บริเวณขา จึงทำให้ตัวของทันจิโร่เนี่ยพยายามที่จะปลอบหมูป่าที่กำลังเตลิดนะคะ จนหมูป่าเนี่ยที่ยังระแวงทันจิโร่อยู่ก้าวไปจนเกือบพลัดตกจากหน้าผาตรงนั้นค่ะ แต่ทันจิโร่เนี่ยก็ไปคว้าร่างของน้องหมูเอาไว้ได้นะคะ ทันจิโร่เนี่ยก่อนที่จะปล่อยหมูป่าลงอย่างปลอดภัยและนุ่มนวลเนี่ยเขาก็บอกแล้วก็ขำออกมาค่ะว่าน้องหมูป่าตัวเนี้ยมีความเหมือนอิโนสุเกะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดูโกรธอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ดูหุนหันพลันแล่นสุดๆและนอกจากนั้นเนี่ยหน้าตาก็บึ้งตึงเหมือนกันอีกด้วยค่ะ จึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นมานะคะทันทีที่ช่วยชีวิตหมูป่าตัวนี้ไว้ได้ หลังจากนั้นนะคะทันจิโร่เนี่ยจึงบอกลาน้องหมูป่าค่ะแล้วพลันไปหาดอกโฮสกิคาซึระเพื่อที่จะไปให้เนซึโกะจังนะคะแต่หมูป่าตัวนั้นค่ะก็มางับแขนเสื้อของเขาไว้ค่ะแล้วก็พยายามฉุดกระชากลากถูทันจิโร่ไปนะคะทันจิโร่เนี่ยไม่รู้ว่าหมูป่าต้องการจะสื่ออะไรค่ะแต่เขารู้ว่าเหมือนกับหมูป่าเนี่ยต้องการจะให้เขาเห็นอะไรสักอย่างค่ะเขาจึงตามหมูป่าตัวนั้นไปนะจนถึงรังของมันค่ะรังของมันเนี่ยมีดอกไม้ที่สวยงามมากๆขึ้นอยู่ค่ะแล้วลักษณะของดอกไม้ดอกนั้นนะคะมันมีความใกล้เคียงกับเด็กสาวสองคนนั้นเนี่ยบอกทันจิโร่ไว้เลยค่ะดอกไม้ที่มีความชุ่มชื้นของน้ำค้างของตอนกลางคืนนะคะแล้วส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวที่ขึ้นอยู่บนพื้นดินค่ะทันจิโร่ไม่รอช้าเลยนะคะแล้วเด็ดดอกไม้ตรงหน้าที่ขึ้นอยู่ในรังของหมูป่านั้นกลับไปค่ะพลันขอบคุณน้องหมูป่าตัวนี้ด้วยนะคะที่พามาให้ได้พบเจอกับดอกไม้ดอกนี้ค่ะทันจิโร่กลับมาจนถึงบ้านพักนะคะทำให้เนซึโกะและเซนิสึที่กำลังเป็นห่วงอยู่เนี่ยคลายกังวลลงไปได้ค่ะทันจิโร่นะคะขอโทษขอโพยทั้งสองคนเป็นอย่างดีค่ะก่อนที่จะนำดอกโฮสกิคาซึระมาให้กับเนซึโกะจังค่ะ ความรู้สึกของทันจิโร่นะคะพลั่งพลูออกมาค่ะ เขาบอกในใจตัวเองนะคะว่าเนซึโกะเนี่ยเป็นหญิงสาวที่อดทนมาโดยตลอดตั้งแต่ยังเด็กค่ะ เธอเนี่ยแม้ว่าจะอ่อนล้าก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยโศกเศร้าใดๆนะคะ ตัวของเขาเนี่ยสาบานว่าจะไม่ยอมให้ใครพรากอะไรไปจากตัวเนซึโกะอีกแล้วค่ะ เขาไม่อยากให้ใครมาทำร้ายหรือทำให้เนซึโกะเนี่ยเสียความรู้สึกอีกต่อไปนะคะ จากนี้ไปเขาอยากจะเป็นพี่ชายที่แสนดีให้กับเนซึโกะค่ะ และเขาเนี่ยก็จะทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อจะทำให้เนซึโกะมีความสุขให้ได้ค่ะ เขาเนี่ยพลันยื่นดอกไม้ให้กับเนซึโกะแล้วก็นำไปทัดหูของเนซึโกะไว้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะจึงทำให้ตัวของทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมาพูดคุยกันค่ะ รวมถึงอิโนสุเกะที่งัวเงียขึ้นมาด้วยนะคะ อิโนสุเกะเนี่ยก็เหมือนถามว่าเจ้าบ้าทันโกโร่เนี่ยมันขึ้นเขาไปทำไมเหรอถามกับเซนิสึนะคะเซนิสึก็เลยตอบอิโนสุเกะไปว่าทันจิโร่เนี่ยเขาเนี่ยขึ้นเขาไปเพื่อจะไปเก็บดอกโฮซึกิคาซึระมาเพื่อจะเอามาให้เนซึโกะจังแล้วอยากให้เนซึโกะจังเนี่ยสมหวังในความรักได้เจอกับผู้ชายที่ดีพร้อมกับบิดตัวไปมาราวกับตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่ดีคนนั้นค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้นนะคะเนซึโกะจังเนี่ยก็ถึงกับหงุดหงิดออกมาเล็กน้อยค่ะ เธอเนี่ยดึงดอกไม้ที่พี่ชายบรรจงทัดให้เธอนะคะแล้วก็นำไปทัดให้กับทันจิโร่แทนค่ะ เพราะตัวของเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะมีความสุขมากไปกว่าทันจิโร่เลยนะคะ ตัวของเธอก็มีความปรารถนาที่อยากจะเห็นทันจิโร่มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องคู่นี้รักกันแบบปานจะตายแทนกันได้นะคะสำหรับสองคนนี้อิโนสุเกะที่ตื่นเข้ามาเขาเนี่ยก็เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ค่ะและนอกจากนั้นนะคะตัวของอิโนสุเกะเนี่ยที่เห็นดอกไม้แล้วเนี่ยเขาก็ถึงกับขำออกมาเลยค่ะเพราะว่าดอกไม้ที่ทันจิโร่เอามาเนี่ยมันไม่ใช่ดอกโฮซึกิคาซึระนะคะ แต่ว่ามันคือดอกอิโนเมะโมโดกิต่างหากค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับตาของหมูป่าเหมือนกันค่ะ และจะขึ้นอยู่แค่ในรังของหมูป่าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีน้ำหวานและมีกลิ่นหอมมาก ทำให้เวลาที่มันไปขึ้นข้างนอกรังของหมูป่าเนี่ยจะถูกแมลงแล้วก็สัตว์อื่นๆเนี่ยกินไปหมดค่ะ ไม่เหลือดอกไว้ แต่ด้วยความที่หมูป่าไม่กินดอกไม้ชนิดนี้นะคะ จึงทำให้ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยขึ้นอยู่รอดเฉพาะในรังของหมูป่าค่ะ ตัวของเขาเองที่โตมากับหมูป่านะรู้เรื่องนี้ดี จึงบอกทันจิโร่ไปว่ามันผิดดอกค่ะ เรียกได้ว่าเงิบกันทั้งทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็เซนิสึเลยค่ะสำหรับตอนนี้แหมความรู้ของอิโนสุเกะเนี่ยมีประโยชน์บ้างแล้วนะสำหรับในตอนนี้ แต่ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยถึงกับ ลั่นหัวเราะออกมาค่ะ ความพยายามครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะสูญเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วความพยายามครั้งนี้ของเขาไม่ได้สูญเปล่าเลยค่ะ เพราะมันทำให้สายสัมพันธ์ของพี่น้อง รวมถึงสายสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ยแน่นแฟ้นขึ้นอีกหนึ่งระดับค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันเนี่ยแอดมินก็จะรู้สึกแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ไว้จะมาเล่าเรื่องราวที่เป็น Side Story แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆฟังอีกอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ